เปิดจดหมายแม่แตงโมเขียนถึงทนายตั้มห้ามยุ่งคดีแตงโม ให้ทายแม่โกรธกี่%เป็นคดีที่หลายคนจับตามองความอัปเดตอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโม นิดาที่ตอนนี้หากใครติดตามจะทราบว่าทางด้านทนายตั้มหรือนายษิทรา เบี้ยบังเกิดได้เคลื่อนไหวถึงคดีนี้อยู่เรื่อยๆและทางด้านพี่ชายแตงโมขอร่วมตามความจริงกับตนและพรุ่งนี้ 8 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกาตนกับพี่ชายแตงโมจะเข้าไปพบตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดีและขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ ล่าสุดภนิดา ศิริยุทธโยธินแม่ของแตงโมก็ได้เขียนจดหมายถึงคุณกฤษณะเรื่องคดีแตงโมโดยมีใจความว่าคุณแม่เป็นผู้ว่าจ้างทนายกฤษณะดูแลเรื่องนี้นะคะแค่ผู้เดียวคุณแม่ขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าขณะนี้ได้ว่าจ้างคุณกฤษณะผู้เดียวเป็นทนายความในคดีนี้ ทนายท่านอื่นไม่อนุญาตให้เข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีใดทั้งสิ้นทุกเรื่องเกี่ยวกับคดีเพราะท่านตำรวจได้ดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ท่านผู้บังคับบัญชาการท่านได้ดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้วคุณแม่มั่นใจในตำรวจสน.นนทบุรีไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวข้องเร่งคดีสอบถามใดๆทั้งสิ้น คุณแม่ขอวิงวอนท่านทนายษิทราว่าขออย่ามาเกี่ยวข้องคดีน้องโมไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นคุณแม่ไม่ได้จ้างทนายษิทราใดๆทั้งสิ้นลงชื่อภนิดา ศิริยุทธโยธินโดยงานนี้ก็ทำเอาทนายตั้มถึงกับลั่นกลางเฟซบุ๊กว่าจดหมายจากแม่บอกตั้มอย่ายุ่งแม่และบอกว่าคิดว่าแม่โกรธตั้มกี่%ครับตอนนี้ เอาละค่ะงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะมาอัปเดตให้ทราบโดยทั่วกันค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ